ต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ เป็นสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ซึ่งต้นพระศรีมหาโพธิ์นั้นได้เจริญเติบโตกันมาเรื่อยๆ ตอนนี้ต้นที่เรากราบไหว้เป็นต้นที่สี่แล้วค่ะ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นที่หนึ่งเป็นต้นไม้คู่บารมีและเป็นสหชาติของพระโพธิสัตว์ เกิดขึ้นพร้อมกันกับวันที่พระโพธิสัตว์ทรงประสูติตามพุทธประวัติกล่าวว่าสหชาติที่เกิดวันเดียวกันพร้อมกันกับพระพุทธเจ้ามีอยู่ทั้งหมดเจ็ดอย่าง เรียกว่าสัตตสหชาติค่ะ หนึ่ง พระนางพิมพา สอง พระอานนท์ สาม นายฉันนะอำมาตย์ สี่ การุทายีอำมาตย์ ห้า ม้ากันทกะ หก ขุมทรัพย์ สี่มุมเมือง และ เจ็ด ต้นพระศรีมหาโพธิ์นั่นเองค่ะ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นที่หนึ่ง เป็นต้นที่พระพุทธเจ้าทรงประทับและตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณ พระองค์ได้รับการถวายหญ้าจำนวนแปดกรรมที่เรียกว่าหญ้ากุสะ ซึ่งหญ้าแปดกรรมนี้ได้รับมาจากโสตถิยพราหมณ์เพื่อปูเป็นที่ประทับ เมื่อใกล้รุ่งของวันเพ็ญเดือนหก พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระองค์ก็ตรัสว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นต้นไม้แทนพระพุทธองค์ หากใครได้กราบได้ไหว้สักการะบูชา ต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็เท่ากับว่าได้ไหว้และสักการะพระพุทธองค์เช่นกัน หลังจากที่พระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว ก็มีผู้เลื่อมใสเป็นจำนวนมากมากราบไหว้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช พระองค์ทรงเป็นองค์เอกอัครศาสนูปถัมภ์ ทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองเป็นอันมากนะคะ เช่นทรงสร้างพระเจดีย์ถวายเป็นพุทธบูชามากถึง แปดหมื่นสี่พัน องค์ ซึ่งทำให้พระเจ้าอโศกมหาราชไม่สนพระทัยในความสุขส่วนพระองค์ที่เคยมีมาเช่นเคยแต่ก่อนนั้นพระเจ้าอโศกมหาราชเป็นกษัตริย์นักรบค่ะ เคยได้ยินคำว่าเลือดท่วมกีบม้าไหมคะ ใช่ค่ะ พระเจ้าอโศกมหาราชเคยเข็นฆ่าผู้คน และได้ทำการปฏิวัตินะคะ เพื่อที่จะครองเมืองเนี่ย ได้มีการเข็นฆ่าผู้คนคือเรียกได้ว่าดุนะคะ และได้ได้ฆ่าชีวิตผู้คนมาจำนวนมาก แต่หลังจากที่พระองค์ได้สนพระทัยในพระพุทธเจ้า พระองค์ว่างเว้นจากกิจเมื่อไรนะคะ ก็จะมาปฏิบัติธรรมที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ค่ะ และไม่กลับไปที่วังที่ประทับเลย อันนี้เป็นสาเหตุสำคัญเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เหล่าพระมเหสีนางสนมทั้งหลายนะคะ ต่างพากันรู้สึกโกรธแค้นค่ะ โกรธแค้นอะไร โกรธแค้นต้นโพธิ์ และก็รู้สึกอิจฉาต้นโพธิ์ รู้สึกอิจฉาว่าทำไม พระองค์เนี่ยพอว่างเมื่อไหร่เนี่ยแทนที่จะไปหาพระมเหสีนะคะ ทั้งหมดทุกๆพระองค์ไม่ไปค่ะ มาประทับอยู่ที่ต้นโพเท่านั้นค่ะ และมีเหตุการณ์ก็คือมีพระมเหสีนะคะ องค์ที่สี่ของพระเจ้าอโศกมหาราชค่ะ ซึ่งมีนามว่ามหิสุนทรี คือนางเนี่ยได้ออกอุบายค่ะ สั่งให้นางข้าหลวงนำยาพิษ และก็เอาน้ำร้อนนะคะ ที่เตรียมไว้แล้วเนี่ย เพื่อไปลดที่โคนต้นพระศรีมหาโพธิ์ หวังจะกำจัดให้ต้นพระศรีมหาโพธิ์นั้นล้มตายค่ะ จนในที่สุดก็ทำสำเร็จนะคะ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ได้ตายลงไปในที่สุดค่ะ นับเป็นการล้มตายลงไปหลังจากสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จเข้าสู่ปรินิพพานล่วงไปแล้วประมาณ สองร้อย ปีค่ะ การล้มตายของต้นพระศรีมหาโพธิ์ทำให้พระเจ้าอโศกมหาราชรู้สึกเสียพระทัย รู้สึกเศร้า รู้สึกไม่กินไม่นอนนะคะ และก็รู้สึกโทษตัวเองว่าเพราะอะไรทำไมต้นโพถึงล้มตายค่ะ ทรงมีรับ รับสั่งขึ้นมาค่ะว่าให้มหาดเล็กเนี่ยนำน้ำนมโค หนึ่งร้อย หม้อค่ะ หนึ่งร้อย หม้อให้คั้นนะคะ ออกมาเป็นน้ำนมโคที่เข้มข้นเลย ไปรดที่บริเวณรากของต้นพระศรีมหาโพธิ์ค่ะ ที่ได้ล้มตายลงไปนะคะ ลงไปทำแบบนั้นทุกวันค่ะ และพระองค์ก็ได้ไปอธิษฐานนะคะ ไปก้มกราบสักการะที่ต้นโพนั้นค่ะ พระองค์มีพระราชปรารภว่า หากแม้ว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์ไม่แตกหน่อขึ้นมาแล้วไซร้ก็จะไม่ยอมลุกขึ้นเป็นอันขาดค่ะ ด้วยพุทธานุภาพด้วยแรงศรัทธานะคะ และพระราชศรัทธาอันยิ่งใหญ่ของพระองค์นะคะ มันเป็นความศรัทธาอันแรงกล้าของพระเจ้าอโศกมหาราช เป็นอัศจรรย์มากค่ะ เกิดต้นพระศรีมหาโพธิ์แตกหน่อและงอกขึ้นมาใหม่หนึ่งหน่อค่ะ ท่านจึงรู้สึกดีใจนะคะมากๆเลย และได้นับหน่อนี้ค่ะ เป็นหน่อที่สอง และมีอายุยืนยาวต่อมาอีกหลายร้อยปี พระเจ้าอโศกมหาราชดีใจมากจริงๆนะคะ ที่ทำให้เกิดหน่อที่สองขึ้นมาได้ จึงทรงมีรับสั่งให้ก่อกำแพงล้อมรอบไว้เลย ต่อไปนี้จะต้องไม่มีอันตรายใดๆเกิดขึ้นกับต้นพระศรีมหาโพธิ์อีกค่ะ มาถึงต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นที่สองนะคะ ต้นนี้ถือเป็นแตกหน่อ เป็นหน่อที่แตกออกมาจากต้นแรก การที่พระเจ้าอโศกมหาราชได้เผยแผ่พระพุทธศาสนาไปทั่วโลกเลยนะคะ เพราะท่านได้เผยแผ่ไปทั่วโลกจริงๆ จึงมีการนำต้นพระศรีมหาโพธิ์ไปปลูกนะคะ ในประเทศต่างๆนะคะ ไปปลูกหลายประเทศเลย เช่น พระโสณเถระและพระอุตตรเถระเดินทางไปยังดินแดนสุวรรณภูมิ และพระ หินทเถระนะคะ และนางสังฆมิตตาเถรีเดินทางไปยังประเทศศรีลังกานะคะ ก็ได้มีการนำไปปลูก โดยพระภิกษุและพระภิกษุณีเหล่านี้ได้นำต้นหรือนำกิ่งของพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยไปด้วยทุกครั้ง ต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นที่สองนะคะ ถูกทำลายจนล้มตายอีกครั้งในสมัยพระเจ้าปรณวรมา แคว้นมคธของพระองค์ได้ถูกรุกรานโดยพระเจ้าสาสังกาแห่งฮินดูค่ะ จากแคว้นเบงกอล พระเจ้าสาสังกาได้ทรงรับสั่งว่า นับถือใช่ไหมต้นโพเนี่ย ตัดเลย ขุดรากถอนโคน ให้ใช้ฟางอ้อยสุมนะคะ ฟางอ้อยเนี่ยสุมและใช้น้ำมันราดเผาต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งมีอายุราวๆ แปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ปีค่ะ จนล้มตาย เจ็ดวันหลังจากนั้นรู้ไหมคะเกิดอะไรขึ้น เมื่อได้กระทำการนะคะ เผาต้นโพจนล้มตาย พระเจ้าสาสังกาที่นับถือฮินดูนะคะ ท่านได้เกิดมีอาการอาเจียนเป็นโลหิตค่ะ แล้วก็เกิดการสิ้นชีพพิตักษัยอยู่ที่พุทธคยาเลยค่ะ หลังจากเจ็ดวันเท่านั้นนะคะ ซึ่งพระเจ้าปรณวรมาเสด็จมาถึงพอดีนะคะ จึงตีทัพของเบงกอลให้แตกพ่ายไปค่ะ และทรงให้ชาวบ้านรีดนมโคนะคะ หนึ่งพัน ตัว เอาน้ำนมที่ได้ไปเทราดบริเวณต้นโพที่ถูกเผาอีกครั้งหนึ่ง พระเจ้าปรณวรมาทรงนอนคว่ำหน้าลงกับพื้นนะคะ ก็คืออธิษฐานตามแบบพระเจ้าอโศกมหาราชเลยค่ะ จากนั้นต้นพระศรีมหาโพธิ์ก็แตกหน่อและงอกขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง จึงได้นับหน่อนี้ว่าเป็นหน่อที่สาม เป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นที่สามค่ะ ในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบแปด นายพลโทเซอร์ อเล็กซานเดอร์ คันนิงแฮมนะคะ เป็นชาวอังกฤษนะคะ หัวหน้าคณะสำรวจพุทธสถานในช่วงอังกฤษปกครองประเทศอินเดียนั่นเองค่ะ เป็นผู้ค้นพบสถานที่ตรัสรู้ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้เดินทางไปที่เมืองพุทธคยาเป็นครั้งที่สอง และก็พบกับต้นพระศรีมหาโพธิ์ค่ะ เห็นถึงความทรุดโทรมของต้นพระศรีมหาโพธิ์ ประชาชนชาวฮินดูในบริเวณนั้น ได้มีการตัดกิ่งตัดก้านไปทำเชื้อเพลิง เมื่อประมาณปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ได้เกิดพายุใหญ่ค่ะ เป็นเหตุให้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เนี่ยเบียดกับพระเจดีย์พุทธคยาค่ะ เบียดกันจนกระทั่งหักโค่นลงไปล้มลงไปทางทิศตะวันตก และล้มตายไปเองค่ะ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นที่สามมีอายุยืนยาวประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปด ถึง หนึ่งพั สองร้อยเจ็ดสิบแปด ปีค่ะ ต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นที่สี่ ซึ่งเป็นต้นปัจจุบันที่เราได้กราบไหว้ประชาชนทั่วโลกได้เดินทางไปที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์ในปัจจุบันนี้ก็คือต้นที่สี่ค่ะ เป็นต้นที่ยังคงยืนต้นอยู่ที่พุทธคยาในปัจจุบัน เป็นหนึ่งในสองหน่อที่แตกขึ้นมาจากต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นที่สามที่ล้มตายไป โดยท่านเซอร์คันนิงแฮมเนี่ยได้บำรุงดูแลหน่อที่เกิดมานะคะ ตั้งแต่ปี สองสี่สองสาม และนำอีกหน่อหนึ่งเนี่ยไปปลูกไว้ทางทิศเหนือของเจดีย์พุทธคยา ห่างจากต้นเดิมประมาณ ห้าสิบ เมตร ซึ่งวันที่เกรซไปเกรซก็ได้หันไปทางทิศนั้นและมองต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นนั้นด้วยเช่นกันค่ะ ปัจจุบันต้นพระศรีมหาโพธิ์ทั้งสองต้นยังคงยืนต้นและอายุยืนจนทุกวันนี้
หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ปีโดยประมาณ
นะคะ ก็มีสาธุชนที่ศรัทธาทั่วโลกเดินทางไปสักการะบูชา